เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปเติมที่ปั๊มแล้วเหรอ
จะเอาไปซิ่งนิดหน่อย ยางแบนเฉยไม่ได้ขับนาน สีสุดครับเพื่อนๆ หาซื้อได้ใน Lazada นะมี
สีสุกอะเหรอ
ไม่ใช่สีสุกี้ไอ้เนี่ยปั๊มเนี่ย
ดีไหมใช้งานจริงได้ไหม
ก็ก็ดีนะ
โอเคฉุกเฉิน
ตอนเอาไปเที่ยวก็เอาไปเติมใช่ฉุกเฉินฉุกเฉิน เอาอะไรมาเนี่ย
ฝรั่งค่ะผลิตภัณฑ์จากบ้านดูดาว
ขายของด้วย
ขายของมีฝรั่งเห็นไหมนี่ กล่องใหญ่ๆจุกๆห้าสิบบาท
กล่องเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบบาท
ออร์แกนิกนะคะ
ปลูกเอง
ปลูกเองไม่มีสารเคมียายปลูกเอาไว้ให้แพนด้ากินนะคะก็เลยมาแบ่งขาย ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดตามได้ที่ Facebook บ้านดูดาวนะคะ ยูทูบเบอร์บ้านดูดาว
ติดตามใน เพจ YouTube บ้านดูดาวแต่ส่วนใหญ่ขายของจะเป็นเฟซส่วนตัวแม่หวาน
อ่าใช่ค่ะ
เฟซอะไร
หวานชื่นลื่นลม
หวานชื่นลื่นลมนะอ่ะเพื่อนๆเข้าไปดูผลิตภัณฑ์จากบ้านดูดาว เราปลูกกันไว้ที่ปราจีนแล้วก็ที่นครนายกนะครับ บ้านทุ่งเมกังแลนด์เรา โอเคเดี๋ยวเก็บของ
ไปกัน
ร้อน ตากแดด เดี๋ยววันนี้ไปส่งฝรั่ง เสร็จจะพาเพื่อนๆไปดูรถกระบะ น่าจะเป็น
คือใช้คันนี้ส่งฝรั่งด้วย
สี่ ขับได้ทุกร้านของรถขับใช้งานได้จริง
อ่า
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูรถเชฟ น่าจะเป็นปีประมาณหกสี่ถึงหกหกอะไรประมาณเนี้ยเป็น C น่าจะเป็น C สิบ C สิบ C สักสิบอะไรประมาณนี้ครับพอดีก็อยู่ในละแวกใกล้ๆกันกับที่เราจะไปส่ง ก็เลยพี่เขาบอกฝากขายไว้นานแล้วเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปดูพาไปรีวิว แต่ล่าล่าสุดก็โทรหาเขาว่าพี่สตาร์ทถ่ายคลิปให้ดูหน่อยเครื่องเจมันรู้สึก พอบิดกุญแจปุ๊บ ควันขึ้นน่าจะโดนหนูแทะสายไฟแล้วมันมันก็เรียกลงกราวสายไฟมันไปโดนกัน เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเพื่อนๆสนใจขายราคา ราคาเล้าใจอยู่เออราคากวนใจอยู่
กวนใจไหมกวนใจ จริงๆ ถ้าใครชอบทรงเดิมก็ขับของพี่เขาแบบเดิม แล้วก็
ใช่
ถ้าใครชอบแบบเอามาเปลี่ยนมาถอดนู่นนี่นั่นเป็นสไตล์ตัวเองก็สามารถทำได้เลยนะ
ใช่ ก
เพราะว่าทรงโครงรถมันสวยอยู่แล้วนะรุ่นนี้
็ อ่าตรงเป็นกระบะโป่งอ่ะเดี๋ยวพาไปดูการรถทะเบียนแท้ในไทยครับเพื่อนๆนะครับ ซอยเจ็ดสิบห้าถึงแล้วอ๋อนี่ไงโถ่ไม่ได้มานาน ถึงแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยสวยนะเนี่ย แต่ไม่ได้เราเลิกซื้อรถแล้วเพราะว่า เพราะว่าเราจะ เอาตังค์ไปจ่าย
จะไปซื้อฮอตลอด
ครับไม่ใช่จะทำลงรถ
อ๋อ นึกว่าไม่ซื้อคันนี้แล้ว เพราะว่าจะไปซื้อฮอตลอด
อุ้ยสวยนะเนี่ยเพื่อนๆไม่เห็นนานแล้วไปไปดูไปดู ไปเพื่อนๆถึงแล้วครับพี่ออดสวัสดีครับ โหไม่ได้มานานนี่เพื่อน นี่นี่มาดูมาสวัสดีเจ้าของบ้านก่อน กอดหน่อยโอ้โหไม่เจอไม่เจอหลายปีมาก
หลายปีหลายปี
ตั้งตั้งแต่ก่อนโควิดนะได้เจอก่อนโห
ก่อนก่อน เจอที่อู่ไอ้
โอ้โหพี่จอร์ดใช่ไหม
จะ
โหนานมาก
นาน
บ้านอยู่คนละฝั่งถนนกันเพื่อนๆไม่เจอกันประมาณ ต้องมีห้าปีได้นะ
ห้าปีป่าห้าปีป่า
พาเพื่อนๆมาดูรถครับ
เอาเชิญครับตามสบาย
นี่มันคือเชฟ
เชฟสิบ
เชฟสิบ อ๋อนี่ไงนี่ไง
เชฟสิบตัวนี้
โหไม่ได้เห็นนานนะสวยนะเพื่อนๆที่เมืองเมืองนอกเขาเอาไปแบบติดถุงลงถุงลมกันนะ หน้าเรียบๆพอดีบอกกับเพื่อนๆไว้ว่าพาเพื่อนๆมาดูรถหน่อยเพราะว่า มันมีบางทีแบบ เอฟ ซี คนโน้นคนนี้ทักทายมา
ได้
ว่าอยากแนะ
ถูกใจ
อ่าให้ให้แนะนำรถก็เลยเห็นพี่พี่ออดบอกว่า อายุเยอะแล้วไม่ค่อยได้ขับ
ไม่เคยได้ขับเลย
แบ่ง
แบ่งปันกัน
แบ่งปันแบ่งสมบัติไว้ให้คนโน้นคนนี้ไปชมบ้าง
<laughs> ผัดกันชม
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับคันนี้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอ่ะ
โอเคก่อน
เพื่อนๆเจ็ดแสนห้านะราคาควรใจอยู่นะ ถ้าเกิดไม่ชอบตรงไหนก็ถอดออกเปลี่ยนสีเปลี่ยนล้อยางขอบขาวใส่ล้อยี่สิบอะไรเงี้ยโอ้โหมันเลยเพื่อนๆ
ถอดออก ได้ไหม ดิดมาดิดสี่ล้อ
ใส่ที่สี่ล้อแล้วด้วย
ดิดสี่ล้อแล้ว
ตอนแรกจะมาสตาร์ทให้ฟังแต่โทรถามพี่อ๋อพี่อ๋อบอกว่าบอบิดกุญแจควันขึ้น <laughs> น่าจะโดนหนูแล้ว
หนูกัดเปิดดูได้
เออ
ดูไหม
อ่ะเดี๋ยวดูดูห้องเครื่องก่อนดูห้องเครื่องก่อน
ดู เครื่องตัวใหม่ยังไม่ได้วิ่ง
เครื่อง เครื่องอะไรพี่
เจโบ นี่ดูขึ้นเลย
โอ้ย ดูดิความนาน
ดู
<laughs> เขาวัน
แถววันขึ้นเลย เจโบตัวนี้ตัวใหม่
ติดแก๊สด้วยครับเนี่ย
ติดแก๊สเพิ่ง <coughs> เดิมมันตัวละก่อนติดแก๊สใช่ไหมพอย้ายลงก็เลยสวมไว้อย่างนี้เลย
อืม
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้จดทะเบียนแก๊สคือจะเอาออกก็ได้
ไม่ได้แจ้งแก๊สจะเอาออกก็ได้หรือจะไปแจ้งเหมือนเดิมก็ได้
ใช่ ได้แล้วแต่
เชฟโรเลต สิบ มันแต่ก่อนมันมี C สิบนะแต่นี่สิบเฉยๆไม่มี
สี่สี่
C นะ
ถ้าสี่สิบมันจะตัวหลังกว่านี้ครับ
อ๋
ตัวหลังกว่าตัวหลังโป่งหลังไม่ค่อยดีไม่ตัวหลังโป่งหลังจะแบนกว่านี้
อ นี่เพื่อนๆมาดูภายใน
หัวเกียร์
นี่ขวาเดิมมันเหรอครับ
ฮะ
ขวาเดิมหรือว่าแปลง
ฝาไหน
ไอ้พวงมาลัยครับ
ไม่ได้แปลงเขาเขาเดิมมาจากของ
คือ เดิมๆมัน
ฝรั่งเขาแปลงเขาย้ายของเขาไว้อย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่มันจะย้ายกลับมาซ้ายได้เพียงแต่เบ้าแก้เบ้าอ่าเหมือนเท่ากัน
เพราะว่าเป็น คอนโซลเดียวกัน
ครับผม
คอนโซลเหมือนกันนี่มาดูเพื่อนๆ ใครอยากซ้ายก็ย้ายได้เพราะเหมือนกัน
ใครถนัดซ้ายก็
ใครถนัดซ้ายแต่ถ้าเอาสะดวกก็บ้านเรานะขับขวาก็ง่าย
อ่า บ้านเราอะ
กระบะโป่งด้วยเพื่อนๆดู นี่เหล็กใช่ไหมเนี่ยเหล็กเนี่ยไม่ใช่ไฟเบอร์นี่เดิมๆมันเป็นมาแบบนี้เลยรถเดิมๆทะเบียนแท้บ้านเรานะเพื่อนๆ
ดูครับ เดิมเดิมเลยเดิมเลย อันนี้อันนี้ หมายทะเบียนเดิมตัว เพจของเขา
นี่อ๋อ
ดั้งเดิม ดั้งเดิม ไม่ได้ทำตอกใหม่หรือ
เจ็ดแสนห้าเพื่อนๆเดี๋ยวนี้รถกระบะทำสวยๆคันเป็นล้านแล้วนะ
ล้านฝ่านะที่ปล่อย
ล้านกว่าแล้ว ใครอยากเอาไปปั้นมันๆหรือว่าใครอยากจะแห้งๆอเมริกันนะเพื่อนๆเอาไปไล่สายไฟเพราะก่อนหน้านี้ก็เห็นพี่ขับอยู่นี่
ขับอยู่
ที่ผมไปเจอพี่ที่อู่
นี่
อู่พี่จอร์จวันนั้นพี่ก็ขับคันนี้ไปนะถ้าจำไม่ผิดนะ
นี่หนูมันไม่กัดนี่ตรงนี้นี่ เห็นป่ะ
ไหนอ๋อนี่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 มานี่นี่นี่
เบ้า หัวสาย ไม่
ออกมาออกออกมาฝั่งนี้เห็นเลยหัวสาย
นั่นแหละปั้นสายอยู่นั้น
นี่นี่นี่ ควันขึ้นอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย ก็เลยเอาไม่ได้ไม่กล้า ก็ทีแรกว่าจะเรียกเขามา อ่า ก็ไม่แน่เดี๋ยวบางทีเขามาก็จะให้เขาต่อให้เลย
แล้วอ่ะนี่คือกล่องอะไรครับ
ตัวนี้เหรอ
หีบใส่ของอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช่ถังแก๊ส
ถังแก๊สอ๋อ อ๋อเป็นถังแก๊ส
ตัวนี้ถังน้ำมันสแปร์ ถังเรือ
อืมอ๋อหมายหมายถึงสองระบบเหรอครับนี่ใช้น้ำมันได้ด้วยใช่ไหมครับนี่
แต่ถัง ได้ด้วย
อ๋อ มันมันเลยอะเพื่อนๆสไตล์แบบคาร์บอยคาร์บอยหน่อยนะ
คันนี้ ถ้าเกิดว่าถังน้ำมันเดิมเนี่ยจะอยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ยังอยู่ถังยังอยู่เก็บอยู่เพราะว่าผมไม่
แต่มันมันเป็นกลิ่นนะครับอ๋อเออกลิ่น
มามันกลิ่นไม่ดีอ่ะผมถึงเอาออกอ่ะ
นี่มาดูไอ้หลังหลังหลังเบาะก็วางเก็บของได้นะ
ยังไม่มีผุ ให้ดู มาดึงมากาวหลุดมา
เชฟโรเลต บ้านเราเรียกหน้าแก๊ปปะเนี่ยมันมีอย่างเงี้ย
ตัวนี้ไม่ใช่หน้าแก๊ป
ไม่ใช่เหรอก็เห็นมันมีตุย
หน้าแก๊ปจะอีกตัว
อ๋อหน้าแก๊ปจะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกครับ
อีกแบบหนึ่งตัวนี้จะยื่นนิดนึงแล้วก็ อ่า ไม่แน่ว่าตัวนี้จำได้ไหมจะย้อยลงมานี้นิด หน้าแก๊ป
อืมก็อ๋ออันนี้เสามันไปอย่างนี้แล้วถ้าหน้าแก๊ปเสาอย่างนี้อย่างนี้อยู่อ๋อ
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่แต่จะแยงนิดนึง
เสามันจะเป็นทรงอาปาเช่อยู่ถ้าหน้าแก๊ป
อ่าค่าใช่ใช่
อืมอืมอืม
อาปาเช่มันก็
เสามันโยมาหน้า
ถ้าตัวนี้ถ้าแปลงเป็นอาปาเช่ก็คือใส่หน้าสีตา มันก็ออกอาปาเช่
แต่นี่ก็สวยเลยนะผมว่า
อันนี้เดิมหมด
ไม่ต้องไปแปลงอะไรมันมันมันสวยของมันแล้ว
มาเดี๋ยวผมปิดหนัก เสียบไปนี่เลย
อ๋อโอเค
การร่วง
สปริงมันล้ารถโบราณ
มันนานแล้ว
เปลี่ยนได้มีหมดสปริงสั่ง
เปลี่ยนได้
เดี๋ยวนี้ อาทิตย์เดียว
ถ้าใครอยากได้สไตล์ไหนแบบ สนใจหาพี่เขาแต่ว่าอยากปรึกษาการแต่ง ยูทูบเบอร์แนะนำได้ไหมคะ
พอได้อยู่พอได้อยู่ <laughs> พอได้อยู่พอได้อยู่
มีที่มีที่
มีที่มีแหล่งมีแหล่ง
ตัวนี้คัดซีแท้ ไม่ต้องพูดถึงนะ
ครับ
ตัวนี้ถ้ากลมดูคัดซีนะกล่องคัดซีใหญ่เบ้อเร่อ
ตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เอากระดองมาครอบ คัดซีญี่ปุ่นตัวนี้คือแท้หมด ทะเบียนก็แท้
สวยนะเพื่อนๆบึกบักเลย ทะเบียนแท้การันตีการโอน
พร้อมหมดชื่อเป็นชื่อผมอยู่แล้ว
อืม
แต่เจ้าของก็ตายไปตั้งนานเลย
เดิมทีเนี่ยพี่พี่ออดได้ได้มาจากไหนคันนี้
อ่า
อยู่กับพี่มานานยังเนี่ย
อุ้ย สิบกว่าปีร่วมยี่สิบแล้วใช่ร่วมยี่สิบ
สิบกว่าปีใช่ไหม เพราะผมก็รู้จักพี่ออดมาก็ก็เป็นสิบปีแล้วเหมือนกันก็เห็นพี่ใช้รถคันนี้แล้ว
เป็นสิบปีอ่ะ ใช่ได้แล้วตอนนั้นนะ
แต่ก่อนมีจอดคู่กับตรงนี้เจวลินนะเจวลิน
เจบรินอีกตัวหนึ่งหลุดไปนู่นอยู่
ไปแล้ว
ชลบุรี
มาดูด้านหลังบ้างพาพาเพื่อนๆมาชมด้านหลังนะมีหลังคา
หลังคานี่ มีมีทะเบียนนะ จดทะเบียนนะ
อ๋อแจ้งแจ้งคอก
แจ้งแจ้งครอบด้วย
แจ้งคอกด้วย
แจ้งครอบด้วย
มีหลังคายางไหล นี่ถ้าเกิดใครแบบสไตล์แบบคาร์บอยคาร์บอยนี่คือได้เลยนะแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะแค่ไปไล่มันใช้ได้เอาไปใช้ในสวนน่ะ เฟี้ยวเลยแต่ถ้าเกิดแบบสายคลีนนะ
อ่า
ถอดทุกอย่างออกเปลี่ยนล้อยางขาวๆโหลดหน่อย
อ่าไปอีกเลี้ยวอีกรูปอีกแบบ
อยู่สวยละ ใช่ครับ
พวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานี่เลดแท้นะ สั่งตีนะ
อืม
แล้วเขาเลิกแล้วด้วย ของไอ้เชอิสระสัญจรอยู่บางคูวัดอะ
อ่าอ่านาเชนาเช
ซีผมนะ
ครับที่เขาเล่นเอารถไปพับพับพับเป็นเวทีเล่นดนตรีนะนาเช
นั่นแหละ เขามาที่นี่บ่อย
ขออนุญาตพาดพิงถึงนาเชหน่อยครับถ้าเกิดดูอยู่
<laughs> ซีซีวันก่อนเขาโทรมาหา
โอ้โหสมบัติเยอะเพื่อนๆบ้านเนี่ยผมเคยมาเมื่อนานมาแล้วนะ มา
ดูได้ดูได้เดินดูได้
มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขาของเขาเยอะตอนนั้นมาช่วงน้ำท่วมมั้ง นะแล้วถ้าจะมีหลายปีแล้วมา
ใช่ ไอบี
โหนี่เก็บสมบัติไว้เยอะนะบ้านเนี้ยเพื่อนๆแต่สไตล์จะออก งานไทยนะส่วนใหญ่จะเป็นงานไทยงานไทย
งานไทย
อ่ะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายวนปุ๊บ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 ให้ให้ดูนะถ่ายเพราะว่ารถมันเคลื่อนออกไม่ได้ก็ถ่ายบางมุมถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็
ตัวจริงได้เลยใกล้
มาดูของจริงได้เลยติดต่อเฟซเฟซเฟซบุ๊กผมก็ได้อ่ะนะ
ต่อ ที่นู่นโดยตรง
อ่ะเดี๋ยวผมพามา ก็เปิดราคาไว้
เจ็ดห้า
เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเพื่อนๆรถทะเบียนแท้นะครับการันตีการโอนนะมาดูก่อนชอบไม่ชอบไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวผมพามาติดต่อได้ใน Facebook เบิ้มอเมริกันนะครับเพื่อนๆหรือทักทายมาในเพจ YouTube เบิ้มบ้านดูดาวก็ได้นะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปดูใน YouTube ว่าคลิปน้อยก็จะมีคลิปเรียวลงใน Facebook อยู่บ่อยๆนะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีของที่ระลึกให้พี่ออดหน่อยนานๆมาเจอกันที
เบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด
มีเสื้อ YouTube เบิ้ม มาฝากพี่ออดหน่อยอ่ะอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะพี่ออด
อ้าวขอบคุณครับ
ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้
ได้ได้ไม่เป็นไรได้ได้
แต่มีเบอร์เอ็กซ์ แอล แต่เออนี่ก็ได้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 อ่ะ
ได้ ได้ได้ได้โอเคครับผม
โอเค โอเคเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณพี่ออดมากแล้วก็เพื่อนๆสนใจ
อ่าแล้ว
ฮะ
เดินไปในบ้าน
เดินไปบ้านอ่ะ
นับได้หรอ เดี๋ยวเขาจะว่าเพื่อนฝูงมา
สนใจนะเดี๋ยวมาดูได้ทักทายมาที่ Facebook เบิ้มอเมริกังได้เลยนะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวพาชมบ้านหน่อยเพราะช่องเราช่องชมสมบัติบ้าอยู่แล้ว
ๆแป๊บนึงนะคะ
ครับ
ใส่ขาตั้งเข้าได้
ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรอนุญาต
ได้ โหนี่เพื่อนๆพามาเปิดกลุ่เลยนะไหนๆก็มาแล้วพา
เอาเอาเฉพาะชั้นล่างวันนี้
อ่ะวันนี้ว่าชั้นล่าง โหนี่ดู
ชั้นล่างกับข้างนอกนิดหน่อยเดี๋ยวจะให้ดู
ตอนนั้นมานะเพื่อนๆมาบ้านพี่ออดนะผมมาเพื่อจะมา มากราบ องค์พ่อพระพิฆเนศเพราะว่าเราทำงานศิลปะเรานับนับถือ
พระพิฆเนศ
นับถือองค์พ่ออยู่แล้ว สะสมของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ขนาด เดี๋ยวชั้น
นี่มีข้างบนอีกนะ
บนเต็ม
นี่พวกเขาสัตว์เคี่ยวเคี่ยวหมู
แน่น พวงหมู
ของเยอะเพื่อนๆนี่เรือ งานไม้
เรือตะเคียน ไม้ขุดเรือตะเคียน
ฮะ นี่คือไม้ตะเคียนเหรอ
อันนี้ ไม้ตะเคียนทั้งต้นครับมานี้
คนอะไรเอาไม้ตะเคียนไว้ในบ้านเพื่อนๆดู
อันนี้ตะเคียนทั้งต้น
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ลำใหญ่มาก
มารอบที่แล้ว พาไปดูปืน
ป่า อันนี้
อันนี้ต้องตัดออกไหมบอก
ไม่ต้องครับ เรามันไม่มีผิดกฎหมาย
อืม
เพราะว่าผ่านผ่านถูกจับมาแล้ว
<laughs> นี่มาดูข้างหลัง
สองรอบแล้ว
สมบัติเยอะจริงๆเพื่อนๆบ้านเนี้ยนี่แบ่งแบ่งบ้างไหมครับ
ไม่เปล่า
หรือว่าเก็บไว้จะชมคนเดียวอันนี้ยังไม่แบ่งใช่ไหมครับ
ให้ให้ถ่ายทำดู
อ่า
คนบ้า
สมบัติบ้า สมบัติบ้าสมบัติบ้าที่มีราคาแล้วก็ราคาสูงด้วยเพื่อนๆ
อันนี้
นี่เราพามาชมอีกสไตล์
นี่มาดู โห
ที่เราไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะ
อันนี้ห้องน้ำ ผู้ชายเฉพาะ โถโถ
นี่เก็บของเยอะจริงๆ
โถฉี่ไม่เหมือนชาวบ้าน
<laughs> โอ้โห พูดได้โอ้โหอย่างเดียวกิตะกงตะเกียงเจ้าพายุเพียบเลยเพื่อนๆเรือ
เดินดูได้
เรือเยอะจริงๆ
อันนี้ฝุ่นเยอะหน่อย
คนอะไรเอาไม้ตะเคียนมาไว้ในบ้าน
คนรักคนรัก
นี่เราไม่ได้หาดูที่บ้านใครได้ง่ายๆนะแบบ
อืม
นะให้ดูให้ชมกัน
นี้ เป็นพิพิธภัณฑ์ย่อยๆได้เลย
เสียนเสียนองค์ใช่เสียนองค์พ่อเพียบเลย โอ้โห ของเยอะจริงเพื่อนๆ
รอเองแล้วก็ลงเองคราวนี้ ตอนนี้หยุดก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อน
นี่ มีดโบราณอะไรเต็มไปหมดนี่ นี่พิพิธภัณฑ์หรือบ้านคนครับเนี่ย <laughs> ดูดิ ของเก่าเยอะมากเลย นี่คือสะสมอย่างเดียวหรือว่าหรือว่าขายด้วย
อันนี้ สะสม ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายนะ
อันนี้ที่ดูดฝิ่น
อืม
ที่เคลียร์บุหรี่เงินไปเช็คเงิน
นี่ ไปเช็คเงิน
ผ่าน ผ่านน้ำสังเงิน
ที่ดูดบุหรี่นี่คือเขาเขาสัตว์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่กระดูก ไม่ใช่ที่ดูดบุหรี่ดูดฝิ่น
ดูดฝิ่นอ๋ออันโน้นอ๋อที่เขา
ครับ คู่กันเลยที่ดูดฝิ่น
อ๋ออ๋อ
อ๋อยาวๆที่เขา
มีคู่ ครับ
อ๋อ
นอนดูด
ใช่ใช่
ที่เขานอนดูด
กัน อ๋อ
โอ้โหพามาดู
เตารีดเคยใช้ใช่ไหมแบบ
เคยบ้านผมเคยใช้ตอนเด็กๆต้องเอาไปรีดไอ้นี่ก่อนนะใบตองก่อนให้มันลื่น
อะไร ใช่ใช่ ใบตอง ไม่ไม่ได้มันติด
ไม่งั้นไหม้เสื้อ
แต่ถ้าอย่างนี้เราไม่ได้ใช้
บ้านอยู่ บ้านอยู่สมัยไหนเนี่ยเอ้ยจริงอันนี้ไม่เคยเห็น
โอ้ย อันนี้เกิดไม่ทันไม่เคยมีโอ้โหยังหนักเลยโอ้โห
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลย
ยกดู
โคตรหนักอ่ะ
เดี๋ยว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 กระจกแตก
ไม่
โอ้โห หนักมาก
เจ็ดแปดโลของเยอรมัน
ว้า
นี่แค่วางเฉยๆก็ผ้าเรียบแล้วโคตรหนักเลยเพื่อนๆยกแทบไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ว
อ่าจะเป็นการรีดเสื้อเสื้อนอก
อืมนี่ก็ต้องไปอังกับไฟอะไรไหมครับหรือ
ใช่ใช่ผิงไฟ
อ๋อผิงไฟด้วยโหโคตรหนักอ่ะ
ส่วนนี้อันนี้เปิดดูนะ
นี่อะไรครับเนี่ย
เข็มทิศเดินเรือ
โอ้โห
โอ้โห
พระเจ้า
นี่ดู ดูมันจะรู้ทำเป็นนะอ๋อมันมันเอียงได้ด้วยเนี่ย
มันเอียงได้เอียงตามเรือ
อ๋อ ไป ไม่ค่อยกล้าจับเดี๋ยว
คน
วันนั้นไปถ่ายรถใครไม่ไปจับจับของเขาหลุดแกรกติดมือเลย
อ่า
นี่ดูเขา ดูเขาเป็นในนี่เลยนะ เป็นหัวใจเลยเป็นหัวใจเลย
นะครับ ข้างบนเป็นอินทรี ปีกอินทรีไฟเผือก เอาให้ถ่ายเลยแล้วก็เดี๋ยว
อืม
ถ้าเดินออกมานี่จะเป็นสมาคม ชมรมใบกระท่อม วันอาทิตย์ก็จะเขาก็จะมานั่งรวมกันตรงนี้
อืมโอ้โหเขาเขาเขาเยอะมากเลยเขาควาย
ง่วงนอนป่ะลูกง่วงนอนมาหาพ่อมา เร็ว
อืม
หาพ่อ
แมวเหมียว
ยังไม่เหรอ
โหนี่แค่ไม้เก่าไม้อะไรนี่ก็โหราคาไปเท่าไหร่เนี่ย
นี่มีอยู่ข้างหลังบ้านอีกประมาณห้าหกแผ่นไม้ประดู่เนี่ย
อ๋อมันคือไม้ประดู่ใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นประดู่
ของเยอะจริงๆนี่อยู่คนเดียวครับเนี่ย
อยู่คนเดียววันนี้แฟนเพิ่งขึ้นมานอนออกกะเช้า
อ๋อ
ลูกไปเรียน
จริงๆอะสมบัติเยอะมากเพื่อนๆถ้าเกิดคุยเรื่องเนี่ยมันจะคลิปมันจะยาวมีชั้นบนอีกนะ เคยตอนตอนนั้นที่ได้ขออนุญาตมาบ้านพี่ออดก็คือมากราบอ่าองค์พระพิฆเนศที่มีอายุโหน่าจะ
สามพันปี
น่าจะใช่ประมาณ
ประมาณสาม
สามพัน ปีได้ใช่ไหม
ใช่
มีคนมาขอบูชาด้วยนะแต่ว่าพี่ออดยังเก็บไว้อยู่
ขอเวลาก่อน
ขอเวลาพี่ออดบอกว่ามันมีเวลาของมันมีเวลาของมันอ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้ไม่รบกวนพี่ออดนาน
ดูข่าวบน
ฮะ หุ้ยนี่อะไรอ่ะของควายเหรอ
ควายเผือก
โหนี่ดู
กะโหลกไม่มีได้มาจาก
เขาควายโคตรใหญ่อ่ะ
สุพรรณบุรีบางปะม้า ดึงเคาะเดดัง
เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ดูไม่รบกวนพี่ออดนานเพราะว่า ไปส่งไอ้นี่อยู่ไอ้หวานก็ขาย <laughs> ขายขายฝรั่งขายฝรั่งปลูกเองที่บ้านออร์แกนิกครับ
อ๋อ แถวเลย
อ่ะเพื่อนๆถ้าเกิดสนใจรถนะครับทักทายมาเดี๋ยวพามาดูคุยต่อรองต่อรองราคากับพี่ออดเองแต่พูดถึงราคาก็เปิด เปิดแบบตะมุตะมิแล้วนะครับเจ็ดแสนห้านี่ก็ อ่ะเดี๋ยวมาดูอ่ะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดู นะถ้าเกิดซื้อไปทำอ่ะคุ้มซื้อไปใช้คุ้มแน่นอนนะแต่แต่ถ้าเกิดพ่อค้าเขาก็ต่ออยู่แล้วแต่ว่าเจ็ดแสนห้านี่ก็ถูกมากไงเขาขายกันคัน ล้านกว่าบาทแล้วเดี๋ยวนี้กระบะหลักแสนแทบแทบไม่มีแทบหาไม่ได้เลย นะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณพี่ออดมาก
ครับสวัสดีโชคดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
ดีครับแล้วเจอกันพี่
ครับสวัสดีครับ
จู่ๆก็อยากอยู่คนเดียว ในใจบอกไม่เอาเธอแล้วแต่ยังจำเป็นต้องอยู่ คงเกิดกับคนหลายคู่ที่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่รักากก็บอกว่าไม่ต้องการเธอแล้วแต่ความผูกพันมันยังอยู่ ตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยรู้แต่จู่ๆจากกันคงคิดถึง ซึ่งเป็นรักและผูกพัน ยังนึกถึงตอนที่เราเถียงกันรู้สึกอยากจะเลิกกันทุกครั้งที่โกรธกันเหมือนศัตรู แต่พอนึกตอนที่เราจุกกรูก็เกิดอะไรไม่รู้ ยิ้มออกเลยคิดถึงมันโอ้เธอเธอและฉัน ก็เคยรักกันน่าดู ใครๆบอกว่าเป็นเนื้อคู่แต่จู่ๆก็อยากอยู่คนเดียว ในใจบอกไม่เอาเธอแล้วแต่ยังจำเป็นต้องอยู่ คงเกิดกับคนหลายคู่ที่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่รักปากก็บอกว่าไม่ต้องการเธอแล้ว แต่ความผูกพันมันยังอยู่ ตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยรู้แต่จู่ๆจากกันคงคิดถึง ซึ่งเป็นรักและผูกพัน โอ้เธอเธอและฉัน ก็เคยรักกันน่าดู ใครๆบอกว่าเป็นเนื้อคู่แต่จู่ๆก็อยากอยู่คนเดียว ในใจบอกไม่เอาเธอแล้วแต่ยังจำเป็นต้องอยู่ คงเกิดกับคนหลายคู่ที่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่รักปากก็บอกว่าไม่ต้องการเธอแล้ว แต่ความผูกพันมันยังอยู่ ตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยรู้แต่จู่ๆจากกันคงคิดถึง ซึ่งเป็นรักและผูกพัน Love story Oh love story.